เปิดค่าตัว แอฟทักษอร หลัง นนกุล ประกาศดูใจ เรียกได้ว่าหลังจากบรรดาชาวเน็ตจับตามาพักใหญ่ ว่าใครกันคือความรักครั้งใหม่ของ แอฟทักษอร งานนี้ก็ถึงเวลาที่เจ้าตัว นนกุล ได้เปิดใจยอมรับกับสื่อครั้งแรก ว่าตามจีบนางเอกดัง แอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญ โดยพูดอย่างเต็มปากว่ากำลังคุยกันอยู่ ซึ่งหลังจากที่ นนกุล ให้สัมภาษณ์หลายคนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากทั้งคู่มีอายุห่างกันมากถึง 16 ปี โดย นนกุล นั้น ปัจจุบัน 27 ปี ขณะที่ แอฟทักษอร ปัจจุบันอายุ 43 ปี และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดค่าตัวนางเอกดัง แอฟทักษอร หลัง นนกุล ประกาศดูใจบอกเลย ไม่ธรรมดาสมฐานะระดับตัวแม่ โดยค่าตัวออกงานอีเวนต์ของเธอนั้นถือว่าสูงอยู่ไม่น้อย เนื่องจากออกงานแต่ละครั้งค่าตัวของ แอฟ ทักษอร เริ่มต้นที่ 150,000 บาท ค่าตัวในการเล่นละครประมาณ 70,000 บาท ตอนและค่าโฆษณาประมาณ 6.5 ล้านบาท ชิ้นนั่นเอง